ครับผมสวัสดีพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะครับผม ช่างตุ่ม บีเบสออดิโอจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม วันนี้ส่งงาน BA แปดพันห้าร้อย BST Super Richter นะครับผม ก็เป็นรุ่น แปดพันห้าร้อย ของช่างตุ่มนะครับผม ก็อุปกรณ์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับหม้อแปลงสั่งพันพิเศษครับผม ภาคขยายพิเศษนะครับผม รุ่นนี้เน้นอัดยาวนะครับผม BA แปดพันห้าร้อย BST Super Richter นะครับผม ก็มีเวลาไม่เยอะนะครับผม ครับผมภาคขยายจัดเต็มนะครับ capacitor หม้อแปลงสั่งพันพิเศษ พัดลม สี่จุดห้า นิ้วหัวท้ายนะครับผม ซิงค์ระบายความร้อนขนาด ห้า นิ้วนะครับผม ครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม แรงอึดทนพร้อมลุยงานหนักครับผม ช่างตุ่มรับประกันคุณภาพครับผม ครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักแชททักเพจทักไลน์ช่างตุ่มได้เลยครับผม ช่างตุ่มยินดีให้ข้อมูลกับพี่ๆทุกท่านครับผม ครับผมสวัสดีครับ